ผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ขณะนี้นะ ให้ความร่วมมือในการมาให้ปากคำกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ วันนี้ทุกคนที่มาให้ปากคำกับกรมสอบสวนพิเศษต้องเข้าใจนะครับว่า เราเชิญท่าน ในฐานะพยาน เนื่องจากในขณะนี้นะครับ คดีน้องแตงโมนะครับเราได้มีการตัดวงโคจรนะอันดับแรกก่อนเลยหนึ่ง DSI พิสูจน์แล้วว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ นี่คือข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ แต่ DSI เนี่ยมีมตินะครับในที่ประชุมทั้งหมดแล้วว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือนะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง สอง บาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออันนี้จบแล้วนะครับเรื่องบาดแผลไม่ต้องคุยนะ สาม นะสามนะครับ เวลา 22.34.10 ที่ตำรวจแถลงข่าวว่าน้องแตงโมตกท้ายเรืออันนี้ก็ไม่จริงนะครับตัดไปแล้วนะครับนะอันนี้คือ3แล้ว นะครับตัดทิ้งแล้วนะ4 DSI มีความเห็นเชื่อว่า น้องแตงโม หายไปจากเรือ ฟังนะครับ น้องแตงโมหายไปจากเรือเห็นแล้วนี่นะครับพอเดี๋ยวโทรกัน นะน้องแตงโมหายไปจากเรือนะ ในช่วงเวลา 20.40 ถึง 22.11 ฟังดีนะครับ DSI เชื่อว่า ในเวลา 20.40 ถึง 22.11 นะครับ นะ น้องแตงโมหายไปจากเรือ ไม่ได้เกิดจากการตกเรือไม่ได้เกิดจากแผล เกิดจากการใบพัดเรือโดนใบพัดเรือ นะ เกิดจากน้องแตงโมหายไปจากเรือในเวลา 20.40 ถึง 21 ถึง 22.11 อันนี้เราตีวงแคบมาแล้วนะ หายไปจากเรือนะครับไม่ได้โดนใบพัดเรือ ไม่ได้ถูก นะไม่ได้ตกท้ายเรือตามที่แซนพูดนะแล้วก็ เส้นผม3เส้น ก็ไม่เป็นความจริงที่อยู่ท้ายเรือนะครับ นะอันนี้คือ ขณะนี้ ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับ เราจึงเริ่มสอบนะ DSI เริ่มสอบผมจะไม่ไปยุ่งการสอบสวนของ DSI เลย เพราะผมถือว่าเป็นหน้าที่ของ DSI เพราะเราให้ข้อมูลหมดแล้วว่า ใครติดต่อใครยังไง DSI เขาทราบแล้วนะครับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโม เราจะสโคปเรื่องเวลา หลังจาก 20.40 จนถึง 22.11 ฟังให้ดีนะครับ ตอนนี้ 20.40 เนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่า น้องแตงโมนะถึง 22.11 เนี่ย ช่วงนี้น้องแตงโมจะหายไป 22.11 สำคัญอย่างไร 22.11 ก็คือว่าใต้สะพานสังฮี นับได้5หรือ6ถ้า5คน 22.11 ก็คือตัวสุดท้ายของคดีน้องแตงโมคือว่า 22.11 เนี่ย น้องแตงโมหายไปแล้วถูกไหมครับดังนั้นหลังจาก 22.11 ไม่ว่าตำรวจจะแถลงอะไรแล้วแต่ มันเป็นเรื่องมโนทั้งสิ้นเป็นเรื่องเม็กทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นแซนพูดออกมาว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือหรือโดนใบพัดเรือหรือหมอคนสวย ไปยืนยันต่อพนักงานสอบสวนว่าบาดแผลเขาได้กับพัดเรือหรือใครต่อใครที่พูดในนี้ทั้งหมด ติดคุกทั้งคณะ นะผมบอกให้เลยติดคุกนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ตอนนี้สโคปเราแคบขึ้นนะครับ 20.40 ลบ 22.11 พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เหลือเวลาเท่าไหร่สโคปแคบขึ้นแล้วนะ เราต้องบอกกันว่า เบิร์ต ที่มาให้ปากคำ ก็ขอบคุณเบิร์ต นะครับผมเพิ่งทราบว่า เบิร์ตเป็นผู้ป่วยนะอันนี้เบิร์ตเป็นผู้ป่วยนะครับ ข้อมูลของเบิร์ตที่ให้ปากคำกับ DSI ก็แจ้งแล้วว่ามีประโยชน์ก็ อะไรที่ จะต้องสอบถามเบิร์ตหรือเบิร์ตให้การไปเนี่ยนะครับทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของ DSI เนี่ยก็จะเอาไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เช่น เบิร์ตบอก 17 ถึง 19 นะครับกลับมายังประเทศกลับมายังกรุงเทพมหานครนะเขาจะไปตรวจสายการบินว่าจริงหรือไม่ที่เบิร์ตกลับมา 17 ถึง 19 นะครับอะไรอย่างนี้นะอันนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยนะก็ขอบคุณเบิร์ตนะครับที่มาให้ถ้อยคำกับ DSI วันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยสมพงษ์ ก็มาให้การกับ DSI นะครับก็ตอบได้ดีนะตอบได้ดีหลายประเด็นก็เป็นประโยชน์นะครับแต่อย่างที่ผมบอกเสี่ยสมพงษ์ครับว่า เรา ยังต้องการตรวจเรือของเสี่ยสมพงษ์นะครับ นะ ทาง คณะพนักงานสอบสวน DSI เนี่ย ยังต้องการสอบ เสี่ยสมพงษ์ในประเด็นเรื่องของช่วยไปประสานคนที่ซื้อเรือคนที่3ให้หน่อย นะครับเพราะเรือเนี่ยเสี่ยสมพงษ์ขายไปแล้ว3ทอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เสี่ยสมพงษ์นะช่วยประสาน DSI ให้หน่อยว่า อยากจะขอเรือมาตรวจ เพื่อจะได้ตัดประเด็นของเสี่ยสมพงษ์เนี่ย ในสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยมันจะได้ครบทุกองค์ประกอบมันจะได้จบไป นะ ทุกรายนะครับที่มาสอบสวนนะครับ มันจะมีประโยชน์ทั้งสิ้นเพราะว่า เราจะตัดช่วงวงโคจรที่ ช่วงเวลาที่น้องแตงโมหายไปจากเรือคือ 20.40 ถึง 22.11 นะครับดังนั้นพวกเนี้ย ถ้าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดท่านไม่ต้องกังวล ท่านต้องมีคำตอบให้กับ DSI ซึ่งจะมีทีมวิเคราะห์ นะครับคำให้การของท่านนะจะมีการบันทึกวิดีโอทุกขั้นตอนของพยานทุกปากนะครับแล้วก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับดูว่ามีพิรุธน่าสงสัยไหมนะครับอันนี้คือ แฟร์ๆนะครับผมเปิดให้ทุกคนนะวันนี้ก็มีการออกไปอีก8หมายนะครับอีก8หมายคนอีก8หมายเรียกนะครับอีก8คนนอกจากที่เรียกไปแล้วนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีการสอบ ประมาณ28คนนะ28คน ที่ เราเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาเพื่อต้องการตัดไทม์ไลน์เวลาว่า หลังจาก 20.40 เนี่ยน้องแตงโมจะมีการคุยกับใครหรือไม่แล้วก็ 22.11 เนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ 22.1 ถึง 20.40 ถึง 22.1 เนี่ยมีการคุยกับใครอีกไหมถ้าไม่มีนะ แล้วมันเป็นยังไงต่อไป แล้วไปยังไงไปเจ็ตสกีหรือไปอะไรอันเนี้ย DSI เขามีคำตอบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ขณะนี้เนี่ยเขากำลังตรวจทาน และที่สำคัญที่สุดคือวิดีโอนะครับที่ขอจากพี่หนุ่มกรรชัย 26 คลิปนะครับ แล้วก็ของสื่อมวลชนทุกๆช่อง ขณะนี้ฝ่ายวิเคราะห์เนี่ยก็จะเอาคำให้การของ คุณสมพงษ์เมื่อ3ปีที่แล้ว นะครับหรือใครต่อใครที่3ปีที่แล้วเนี่ยเอามาตรวจสอบว่า3ปีที่แล้วให้การอย่างไร อันนี้ก็เรียนได้ทราบก่อนนะครับ วันนี้ก็ คุณหมออาจารย์ประเทศเนาะได้เปิดภาพคุณหมอนภพัฒน์ ได้มีการจำลองศพ ของน้องแตงโม ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คุณหมอคนสวยเนี่ยนะ เจตนารมณ์ของคุณหมอเนี่ย เขารู้กันในวงการว่า เจตนาในการถอดใบพัดเรือให้จมน้ำเจ้าพระยา แล้วก็คุณหมอมาจำลองวันที่4มีนาคม2565นะครับ บ่าย 3:30 นเนี่ยเอาใบพัดไปส่ง นะโดยพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองนนท์ แล้วก็ วันที่4คุณหมอนภพัฒน์เอาศพมาจากนิติเวชโดยไม่ได้ขออนุญาตคุณแม่ไม่ได้ขออนุญาตทนายความกฤษณะ นะอันนี้คือมีบันทึกเรียบร้อยนะครับว่าไม่ได้ขออนุญาตนะ แล้วก็ต้องการให้ DNA เนี่ยนะครับของน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ติดกับใบพัดเรือ เพราะพี่น้องประชาชนคนไทยไหมครับ ใบพัดเรือเนี่ยได้มีการตรวจสอบ DNA ตั้งแต่วันแรกนะครับ ก่อนที่คุณหมอจะจำลองวันที่4มีนาคมเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วไม่พบ DNA ของน้องแตงโม ฟังให้ดีนะครับ ไม่พบ DNA ของน้องแตงโมนะครับ นะไม่พบ DNA ของน้องแตงโมนะ ต้องบอกกันนะครับว่ามีการตรวจสอบใบพัดแล้วนะครับว่า ไม่พบ DNA ของน้องแตงโมนะ ดังนั้นการที่คุณหมอมาจำลองวันที่4มีนาเนี่ยแล้วเอาใบพัดเรือเอามือไปหมุนเนี่ยหมุนตามใจชอบเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยกี่แผลกี่แผลเนี่ย คุณหมอเนี่ยนะครับ เจตนาต้องการให้เกิด DNA กับใบพัดเรือหรือเปล่า แล้วหากมีการ เอาไปตรวจสอบใหม่ ก็จะพบ DNA ที่ใบพัดเรือหรือเปล่าเจตนารมณ์ของคุณหมอ นะ ถึงได้มีการ คลิปวิดีโอเอาไว้ อันนี้ผมต้องขอบคุณ พันตำรวจเอกวรชาติแสนคำนะ ที่เป็นผู้บังคับการศูนย์สืบภาคหนึ่ง ที่เป็นคนส่งคลิปวิดีโอนี้คุณให้มาให้คุณหมอธวัชชัย อันนี้ขอบคุณนะครับนะ ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้มาเป็นหลักฐาน ทำให้เราเห็นว่ากระบวนการในการ ผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโมเนี่ย มีพิรุธน่าสงสัย11 แผล เป็น22 แผลเป็น26 แผล มันแปลกไหม แล้วก็มีการเอามือไปหมุนซ้ายขวา สวนทางกันอีก มันไม่มีการจำลองกับศพแบบนี้ถ้าหากนี้ สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ คนถูกยิงตาย คุณไม่ลองเอาลูกปืนเอาปืนมากระบอกหนึ่งยิงซ้ำรูเดิมเปล่าว่ารูนี้เป็นรู38รูนี้9 มมรูนี้11 มมรูนี้.357หรือเปล่า นะถ้าคุณหมอทำอย่างเงี้ยในการเอาแผลน้องแตงโมมาแล้วเอาใบพัดเรือไปหมุนเอง ใบพัดเรือมันหมุนด้วยมอเตอร์ครับคุณหมอนะ3,500 รอบนะ3,500 รอบต่อ นะ ต่อครั้งเนี่ยนะ ผมถามคุณหมอว่า คุณหมอถ้าเกิดว่า คุณหมอเป็นคนผ่าพิสูจน์ศพคนที่โดนแทงตายมา อย่างนี้คุณหมอไม่ต้องเอามีดแทงซ้ำรูเดิมหรือว่า มันเข้าได้กับมีดไหมหรือดึงมีดออก หรือว่ายิงปืนซ้ำเข้าไป นะ.38ไหมลูกกระสุน.38ไหมหรือ11 มม 9 ม 357ไหม จะแบบนี้เหรอครับถึงต้องเอาศพไปจำลองแบบนี้ มันใช่หลักการถูกต้องหรือครับคุณหมอ นะมันใช่หลักการถูกต้องหรือครับ แล้วขาน้องแตงโมนี่ขาวจั๊วนะ ขึ้นจากแม่น้ำ แล้วพอไปอยู่กับคุณหมอทำไมโอ้โหกลายเป็น11 แผล22 แผล26 แผล มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอ นะแต่ ผมให้ข้อคิดทุกคนนะครับว่าการที่คุณหมอเนี่ย นะเอาขาน้องแตงโมมาจำลองกับใบพัดเรือเนี่ย มันเหมือนคุณหมอเนี่ยกำลังเอาศพที่ถูกยิงแล้วเอาปืนเนี่ยไปยิงซ้ำที่ศพ ว่ารูกระสุนเนี่ยแม่งใช่รู9 มมไหมรู38ไหมรู11 มมไหมจะเอาแบบนั้นเลยเหรอคุณหมอ จะเอาแบบนั้นเลยเหรอครับนี่คือผมถามว่าคุณหมอต้องการให้เป็นแบบนั้นไหมถึงต้องเอาน้องแตงโมไปจำลองแล้วถามว่ามันโอ้โห มันโหดร้ายไหม เอาขาน้องแตงโมซึ่งเป็นศพแล้วเนี่ยยกขาซ้ายยกขาขวา มันเอาอย่างนั้นกันเลยเหรอ นี่คือสถาบันเนี่ยสถาบันในสอนคุณหมอมาเนี่ย จบจากสถาบันไหนมาครับ เขาถึงให้ทำแบบนี้เลยเหรอ แล้วบอกว่า1 2 3 4 5 6 7 8เข้าได้กับใบพัดเรือ มันได้เหรอ วันนี้เดียนไอเขาพิสูจน์แล้วว่า 20.40 ถึง 22.11 เนี่ย น้องแตงโมเนี่ยหายจากเรือไปดังนั้นไอ้ที่ตกเรือเนี่ยไอ้ที่คุณหมอพูดเนี่ยมันจบแล้ว คุณหมอเสร็จแน่นอนมองเท่งแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ศาลอาญาก็มีคำพิพากษาแล้วว่าผู้เสียชีวิต ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วคุณเอาศพมาจำลองกับใบพัดบอกหมุน1 2 3 5 7 8 9เข้าได้ใบพัดเรือ คุณหมอตายแล้ว นะ คุณหมอเนี่ยเสร็จผมแน่นอน ขึ้นศาลยังไงก็เสร็จ ผมจะบอกให้ว่า หมอทั่วโลก หมอที่ประเทศอิตาลี หมอในประเทศไทย นะผู้เชี่ยวชาญหมอ ทุกคนลงความเห็นว่าบาดแผล ที่เกิดขึ้นของน้องแตงโมขาขวาด้านใน ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วก็บาดแผลรอยก้างปลาอะไรเนี่ยที่เป็นฟันเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือครับ เพราะระยะพิษมันไม่ได้ นะแล้วก็มันสวนทางกันกับใบพัดเรือ อันคุณหมอเนี่ย อาการน่าเป็นห่วงครับ ผมเห็นที่ศาลแล้วผอมลงตั้งเยอะนะน่าเป็นห่วง กินยาบำรุงมั้งนะครับคุณหมอเดี๋ยวเวลาขึ้นศาลวันที่28 เมษายน 2568 แล้วเดี๋ยวคุณหมอเป็นลมเป็นแล้งแล้วผม อดใจอ่อนไม่ได้นะเพราะว่า เราฟ้องกันมา3คดีนะคุณหมอฟ้องผม1คดีผมฟ้องคุณหมอ2คดี นะครับ เดี๋ยวผมกลัวคุณหมอเป็นลมในศาลไม่หรอกเป็นห่วงเพราะว่า ผมเป็นคนขี้ใจอ่อนด้วย เดี๋ยวคุณหมอเป็นลมแล้วเดี๋ยวผมถอนฟ้องอีก นะนั้น กินยาบำรุงด้วยนะเพราะว่า สามีคุณหมอเนี่ยก็เป็นแพทย์ใหญ่ด้วยนะที่เคยทำคดีเกาะเต่านะ ที่เคยทำคดีเกาะเต่ากับ พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข เนาะแล้วก็เคยทำคดีเกาะเต่าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยกับพ่อตาปอด้วยนะ เนี่ยแฟนของคุณหมอเนี่ยนะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับเราดูความสัมพันธ์นะครับว่า พ่อตาของปอ สนิทกับคุณหมอที่เป็น สามีของคุณหมอนภพัฒน์ เนาะ สนิทกับผบ.ตร.พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข นี่คือความสัมพันธ์ก่อนนะความสัมพันธ์ในวงการตำรวจที่มีการทำคดีด้วยกันมานะ และอย่างนี้ ได้ผมคิดยังไง นะ แล้วคุณหมอคนสวยผมเนี่ย ก็ไปดูแลต้อนรับ วันที่ปอ อ้ำแยมอาจารย์อุเทนมาบริจาคโลงศพ50โลงศพ มันหน้าที่คุณหมอเปล่าวันนั้นน่ะที่ไปรับ มาบริจาคโลงศพ50โลงเนี่ย มันถึงแปลกๆนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าวันนี้ผมก็ ขออนุมัติศาลอาญาออกหมายเรียบร้อยนะครับ ขอผลนิติเวชที่คุณหมอผ่าตัดในห้องผ่าตัดทุกภาพนะครับแล้วก็ ขอ ตารางเวรของคุณหมอด้วยว่าวันนั้นคุณหมอเข้าเวรเปล่า นะ วันนั้นคุณหมอเข้าเวรไหม นะครับ แล้วก็ เป็นคิวคุณหมอไหมแล้วก็ผู้ช่วยคุณหมอไหม วันที่4ที่เอาศพมาจำลองอ่ะเป็นเวรของคุณหมอไหมเป็นเวรของยานีนาถไหมเป็นเวรของอีกคนหนึ่งไหม นะหรือหมอปกติเป็นใคร อันนี้เราขอหมายศาลเรียบร้อยนะครับพี่น้องประชาชนครับอันนี้หน้าที่ผมนะครับในการขอผลนิติเวช ขอไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอไปยังแพทย์ใหญ่ขอไปยังผู้การนิติเวชนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย ผมก็จะไปขอพถ.เพิ่มนะครับว่า ขอผล นะครับ การพิสูจน์ คราบเลือดของกระติก ที่ติดที่กระโปรงของกระติก นะครับอยู่ตรงด้านไหนของกระโปรงวงเล็กวงใหญ่นะเก่าหรือใหม่อย่างไรนะครับ รวมทั้ง อย่างอื่นด้วยนะครับพวก รองเท้าอะไรต่างๆเหล่านี้มีการตรวจหรือไม่อย่างไรนะตามเอกสารที่มีการอ้างถึงทั้งสิ้น อันนี้พรุ่งนี้ก็จะไปยื่นศาลขออนุมัติ หมายเรียกพยานเอกสารของพิสูจน์หลักฐานด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ผมว่าขอเรื่องโทรศัพท์นะของน้องแตงโม ของคนบนเรือทั้งหมดแล้วก็ขอไลน์ด้วยนะครับถ้าหากมีนะเพราะว่า ขอที่พนักงานสอบสวนโดยผ่าน ทำหมายไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะพี่สุรพลเปรมบุตรพี่กบนะครับ ก็ ช่วยดำเนินการให้ด้วยนะครับตามหมายเรียกวัตถุพยานเอกสาร สิ่งหนึ่งก็ตามในคดีน้องแตงโมนะครับ นะตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ การตัดพยานที่เกี่ยวข้องออกไปนะอย่างบางคนบอก ได้รับโทรศัพท์ สี่ทุ่มยี่สิบ บางคนก็ สองทุ่ม บางคนก็ มันไม่ตรงกันสักคน อันนั้นจึง นะเชิญทั้งพี่เปิ้ลนาคอนภรรยาพี่เปิ้ลนาคอนนะมาสอบสวน นะเชิญพี่แตงพงศกรพรุ่งนี้รู้สึกจะเป็นผู้จัดการของแตงโมนะพรุ่งนี้รู้สึกจะเป็นผู้จัดการแตงโม นะมาให้ปากคำที่ DSI นะครับ ก็ฝากถึงพี่หมูนะครับเลขาท่านธรรมนัส ส่งหมายเรียกไม่ได้ท่านจะมาเองไหมครับหรือว่าจะให้ผมโทรตามนะ ที่มีการออกหมายเรียกไปแล้วนะเพราะว่าท่านเป็นประจักษ์พยานสำคัญที่ ต้องหาคุณปอ ในเวลา วันเกิดเหตุในวันเกิดเหตุด้วยนะท่านก็ต้องมาว่าท่าน ไปโทรไปหาไปเพราะอะไร นะครับ วันนี้เราเรียกทุกคนนะครับที่ส่วนเกี่ยวข้องนะคุณไอซ์ก็เรียกแล้วนะครับออกหมายเรียกแล้วนะ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าคุณวูดดี้นะครับก็เรียกนะครับแล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องกับ วันที่เสียชีวิต24 25เนี่ยเราเรียกหมดนะครับ สัปดาห์หน้าจะไคลแม็กซ์นะครับสัปดาห์หน้านี่จะเป็นคุณซือนะ อาวิทิตคนนี้คุณซือของตาเหลือกเขาคนนี้โทรวันที่24ทั้งคืนวันที่25โทรทั้งคืนนะ24 25คนนี้จะโทรทั้งคืนทั้งคืนนะครับ อันนี้อาวิทิตนะส่วนอาวิชัยเนี่ยก็โทรวันที่24นะ อันนี้ก็นะเกี่ยวข้องยังไงท่านก็ไปชี้แจงเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าพวกนี้คือประจักษ์พยานนะที่เรายังไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้ต้องหานะครับนะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า จาก พยานในวันนี้ ในอีกเดือนหรือ2 เดือนข้างหน้า ท่านอาจจะเป็นผู้ต้องหาก็ได้นะครับอันนี้คือมันขึ้นอยู่กับท่านครับว่า ท่านจะ อยากยืนโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ไหม นะครับพยานทุกคนนะครับต้องบอกกันว่าวันนี้เราให้คุณใช้สิทธิ์เต็มที่ถ้าคุณให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ดีเอสไอนะครับแล้วคำให้การของท่านเป็นประโยชน์ ท่านจะรับการคุ้มครองจากสิทธิ์ของปปชนะครับที่ ดีเอสไอเขาใช้อำนาจกันท่านเป็นพยานได้นะครับถึงแม้ท่านจะเป็นผู้ต้องหาก็ตามนะครับจะสามารถใช้สิทธิ์ท่านเป็นพยานนะครับตามพรบปปชได้นะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับหากว่าท่าน นะครับตัดสินใจที่จะนะครับปกปิดท่านโดนข้อหาภายหลังเนี่ย ท่านก็ต้องคิดนะครับว่าท่านต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าทนายความนะการสู้คดีหน้าบัลลังก์โดดเดี่ยวโดยที่ไม่มีที่ปรึกษา นะครับทุกอย่างท่านก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเพราะว่าเราเตือนแล้วนะครับเตือนท่านหลายครั้งแล้วทุกอย่างเราเตือนแล้วนะครับนะ แต่นั้นเมื่อ เราบอกแล้วท่านไม่ฟังก็แล้วแต่นะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับในคดีน้องแตงโมนะ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า มันเหลือขั้นตอนเพียงแค่ว่า จะมีคนที่ทำผิดกี่คน นะครับ ตำรวจนี่แน่ๆอยู่แล้วนะครับทุกคนโดนหมดอยู่แล้วหมอนิติเวชแน่ๆอยู่แล้ว โดนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พิสูจน์หลักฐานบางคนน่าจะโดนนะ รวมทั้งที่ปรึกษาด้วยนะครับ